ก็ งานนี้ออกมาครั้งแรกนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้ออกมาเจอสื่อนานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ ก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนนะคะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นก็จะทำตัวให้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็สภาพก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็อยู่กับครอบครัว
ชีวิตต้องสู้ต่อไปครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องให้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กธรรมดาไปเรียนหนังสือกลับบ้านเรียนพิเศษ
ช่วงที่เกิดขึ้นก็ปันปันก็พยายามกับครอบครัวมากขึ้นนะคะ พยายามคุยกันมากขึ้น เพราะสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน ตอนนี้ก็คุยกันแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวก็ไม่มีความลับต่อกันแล้วอะค่ะ เคยคิดทำร้ายตัวเองไหม อ๋อทำร้ายตัวเองไม่คิดค่ะ เพราะว่าเราทำร้ายตัวเองเนี่ยพ่อแม่เจ็บกว่าเราหลายล้านเท่าเลยค่ะ ก็เลยแบบไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะ บทเรียนครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิตที่เคยได้รับมาเลยนะคะ ก็ สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยจะทำตัวให้ดีแล้วก็จะไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องผิดหวังอีก ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ไม่ทำให้ครอบครัวผิดหวังอีกค่ะ อันนั้นนานแล้วค่ะไปกับพ่อวันเกิดเพื่อนพ่อก็ไปด้วยกัน ในรูปเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักกันค่ะ มาขอถ่ายรูป ตอนเห็นภาพงงมากกว่า เพราะว่าเขาเขียนก็งงเหมือนกันว่าแบบเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบจำไม่ได้แล้วค่ะ คือแบบไปแป๊บเดียวพ่อก็ไปด้วยใช่ไหมไปด้วยกันใช่แล้วเขามาถ่ายรูปก็เลยแบบ
ยังไงก็ต้องขอโทษแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นการวันเกิดเพื่อนแล้วก็เราก็ไปแล้วก็รอรับลูกอ่ะ
การซ้ำเติมประเด็นเดิมของน้องไหมคะที่เอาภาพมาโพสต์ซ้ำอีกทีอะค่ะ
ก็
ช่างเถอะ
เออผ่านมาแล้วนะคะ ก็อยากให้ผ่านไปค่ะมองอนาคตอย่ามองอดีตเลยนะคะ ก็ ก็ตอนนี้ก็ยังยังพอพอยังไม่ค่อยรับงานนะคะ
ฮอร์โมนภาคต่อไปจะมี
ฮอร์โมนสองอะ ก็อยากให้มีไหมอะคะ <laughs> ก็
เพราะคนก็อยากคนหลายกระแสก็อยาก
อ๋อ ต้องปรึกษาพ่อ
ก็ ที่ผ่านมาก็ต้องให้เขาใช้เวลากับตัวเองสักพักหนึ่งอะครับ แล้วต้องลองคิดกันดูว่าจะทำยังไงต่อไป ก็คงก็คงต้องทำอะครับ แต่ว่าจะเข้มหรือไม่เข้มก็ก็เดี๋ยวต้องดู เพราะว่าผมว่าเขาก็โตขึ้นเยอะ